ที่นี่สถานีบ้านปินที่นี่สถานีบ้านปินผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านปินและทางรถไฟบนรถ ไปตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำโดยถูกต้องในตรงนี้ครับ ขบวนรถที่นี่ออกจากสถานีรถไฟบ้านปินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีผาคันเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ศูนย์เจ็ด